โอเคค่ะ ก็กลับสวัสดีบิดรักแฟนเกมสล็อตที่น่ารักทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องทีเด็ดสล็อตอีกเช่นเคยนะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กันที่หน้าเกมของ Roma Legacy จากค่าย Joker slot 191 นะคะ โอเค ก่อนรับชมรีวิวนะคะ ก็ขอเตือนว่าเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนะ ไม่ควรเข้ารับชมนะคะ โอเคไปกันเลยดีกว่านะ วันนี้มา Roma Legacy ด้วยงบ 500 นะ 31 บาท อ่ะ ไปเลย มาถึงก็จะเข้าโบนัสเลยนะทุกคน bet แรกนะ 18 บาทนะ เปิดเทอร์โบไป 10 ครั้งก่อนนะทุกคน เนี่ยอุ้ยมันมาเป็นวายตลอดเลย ปุ่มมาแล้ว bet 18 ได้ไป 108 บาทนะโอ้โหกับดาบสุดยอดมาก มา เนี่ย โลแดงแทงใจ โอ้โห ต่อด้วยชุดภัตตาคารอาหารนะทุกคน วาย3ตัวไม่ได้อะไรเลยนะ สุด bet 18ว่ายังไง ลุ้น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  ไม่ลง ไม่ลงนะคะทุกคน ลุ้นตลอดเลย โอเค โอเค สักครู่นะคะ ไป สัก bet 20 bet 20ไปอีก10 ครั้งนะทุกคน โอ้ มา ขอคอมโบสักที ไม่ลงนะ ยังไงทุกคน อ่ะ อึ๊บ ไม่ลงฟรีเกมสักทีอ่ะ มาดอกนี้แหละ ต่อเนื่อง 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 อีกหนึ่งที โอเค ฟรีเกมแล้วนะทุกคน มาจ้า มาจ้า อ่ะ เข้าฟรีเกม bet 20ไปแล้วนะ ไอ้ไม่ใช่ฟรีเกม combo หมุนฟรีนะ ไม่ใช่ฟันสิงโตนะทุกคน <laughs> โอเค ไป แต่บอกเลยว่า Roma Legacy เวอร์ชันใหม่นะ มันสามารถเข้าฟรีในฟรีได้นะทุกคน มันจะแบบแตกต่างกับเวอร์ชันเก่านะ โอเค <laughs> เกินปุยมุย ได้ไปแค่ 95 บาทเองเอาโหใจร้ายมากเลย วายมาขนาดนี้ จะใจร้ายไปถึงไหน ยังไง คอมโบอีกไหมล่ะ นั่นไงอีกทีนึง โอ้โหแม่คอมโบต่อเนื่องนะ ไม่ลงนะดอกสุดท้าย ฮึบ พักเลย ปรับเบสจ้า ไม่ไหวจะเคลียร์นะ ยัง500เท่าเดิมนะทุกคน ขออนุญาตนะ เบส60เลยละกัน เพื่อความมันและจุใจนะทุกคน มา ไม่ชอบเบสน้อยใช่ไหม จัดให้ เบส60ก็เสียวเหมือนกันนะทุกคน ลุ้นอีกแล้ว ลุ้นอีกแล้ว ลุ้นอีกแล้วไม่เคยได้ เบส60เงียบมากอ่ะ โอ้ย โอ้โห มาแล้วจ้า 285 บาท ดอกเดียวเน้นๆนะ ยังไง โอเค เลิศมาก เต็มจอโห เริ่มมาดีนะ เริ่มมาดีนะ เริ่มมาดี ต้องดอกนี้ ได้อีก105 บาท โอเค เริ่มมาแล้วจ้ะ เฮ้ย โรมาเลกาซี่นะคะ เป็นเกมโรมาเวอร์ชั่นใหม่นะ ใครสนใจอยากเล่นก็ลิงก์เล่นเกมอยู่ใต้คลิปนะคะ ทุกคน ยังไงไม่ลงอีกแล้วนะ ไปจ้าเดินหน้ากันต่อ มันดูอืดๆนะวันนี้นะ วันนี้ลายเกมดูแบบไหลช้าๆผิดปกตินะทุกคน อ่ะ มา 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 เอาอย่างนั้น เอาซี360ดาบโหดมาก กลับมา600เหมือนเดิมทุกคน <laughs> โอ้ย เบื่อจริง ลุ้นมิสซี่บ็อกไม่เคยได้เนี่ย ตุช เหมือนเดิม อย่าไปคาดหวังเลยทุกคน โอ้โห มาอีกแล้ว จะบอกว่าไม่ต้องไปคาดหวังกับมิสซี่บ็อกนะ มันมาอย่างนี้ตลอดเลย แต่ไม่เคยได้อะไรเลย โอ้โห ช็อตนี้ 300
ยาฮู
มาอีกสิ โอ้โห เฮ้ย เจกันเต็ม โล่เต็มนะ โอ้โห มาลุ้นฟรีเกมอีก4รอบ โอ้โห สุดยอดมาก ฟรีเกม ฟรีเกมอะไรครับเนี่ย โอ้โห ฟรีเกมเกลือนะทุกคน ไม่แตกสักดอกเลย โอเค ได้แค่705บาทนะทุกคน จบกันที่ตรงนี้หรือเปล่า มา สุดเดิมนะ ได้กำไรแล้วก็เอาเศษปลายนะไปเล่นต่อนะทุกคน เพื่อเป็นการเสี่ยงโชคนะ ถ้าไม่ได้ก็ควรพักทันทีนะคะ สำหรับวันนี้ก็อย่างที่เห็นนะ มาโรมาเลกาซี่นะ ด้วยงบ 500 บาทนะ เมื่อกี้แตกไปแบบบุ้มบุ้มเลยนะ ดอกเดียว 700 นะทุกคน ยังได้ต่อ พี่เกม ไม่เข้านะ ยังไง ยังไง โอเค จบสวยนะวันนี้ มาที่ 500 บาทนะ ได้กำไรไป 700 อีก 34 บาท ก็รวมเป็น 1,200 บาทนะทุกคน เล็กๆน้อยๆ แต่ก็ไม่ขาดทุนนะคะทุกคน ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจช่องทีเด็ดสล็อตด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ